วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องที่ ช็อกวงการฟุตบอลสุดๆ เลยค่ะ เหมือนคู่รักที่คบกันมาเป็น 10 ปี แล้วจู่ๆก็เลิกกันแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ดิฉันนี่แทบไม่เชื่อสายตาเลยนะ ตอนเห็นข่าวว่า กัปตันบาร์เซโลนามาร์คอันเดร แทร์สเตเกนย้ายไปคิโรนาทีมคู่แข่งร่วมเมืองเลยนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะเนี่ย
คือเรื่องนี้มันมีอะไรมากกว่าที่เห็นเยอะเลยครับ มันซับซ้อนมาก ไม่ใช่แค่เรื่องฟอร์มตก หรือแค่เรื่องเงิน แต่มันเป็นเหมือนมรสุมหลายๆ ลูกที่เข้ามาพร้อมกัน ทั้งปัญหาการเงินของสโมสรเอง ฟอร์มของนักเตะ ความฝันส่วนตัว แล้วก็ อาจจะเป็นความไว้ใจที่มันหมดไปแล้วก็ได้ครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาค่อยๆ แกะกันไปทีละปมเลย เอาจากฝั่งสโมสรก่อนเลย ทำไมถึงอยากปล่อยกัปตันทีมตัวเองขนาดนั้น ที่เข้าใจง่ายที่สุดก็คือทีมเพิ่งไปเซ็นผู้รักษาประตูคนใหม่โจนกาเซียมาใช่ไหมคะ ทำให้ตอนนี้มีโกมือดีอยู่ในทีมตั้ง 3 คน
ใช่เลยครับ ซึ่งมันก็เกินความจำเป็นไปมาก แต่จุดที่หนักกว่านั้นคือเรื่องเงินครับ ค่าเหนื่อยของแทร์สเตเกนเนี่ยสูงกว่า 320,000 ยูโรต่อสัปดาห์
โห 320,000เลยเหรอคะ
ครับ พูดง่ายๆก็คือบาร์ซ่าจ่ายเงินให้เขาคนเดียวเนี่ย เท่ากับจ้างผู้รักษาประตูดีๆ อย่างกาเซียกับเชสนี่ได้ 2 คนรวมกัน แล้วยังมีเงินเหลืออีก ในภาวะที่สโมสรต้องรัดเข็มขัดขนาดนี้ มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยที่จะจ่ายให้ผู้เล่นสำรอง
มิน่าล่ะสโมสรถึงอยากจะปล่อย แล้วเรื่องฟอร์มกับอาการบาดเจ็บก็มีส่วนด้วยใช่ไหมคะ ที่ว่าเขาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
ถูกต้องครับ ฟอร์มก็ drop ลงไปเยอะ แล้วก็มีปัญหาบาดเจ็บเรื้อรังที่หลังกับเข่ามารบกวนตลอด แต่จุดแตกหักจริง ๆ เลยนะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้ น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เขาปฏิเสธที่จะเปิดเผยข้อมูลทางการแพทย์ของตัวเอง ให้กับลาลิก้า
เดี๋ยวสิคะ อันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องฟอร์มตกหรือเรื่องเงินแล้วนะ นี่มันเรื่องความไว้ใจกันเลยนี่คะ การไม่ยอมให้ข้อมูลนี่มันเรื่องใหญ่มาก อ๋อ ถ้าเกิดมีคนเจ็บหนักจนลงเล่นไม่ได้ สโมสรจะได้โควต้าค่าเหนื่อยส่วนมันไปลงทะเบียนคนอื่นได้ชั่วคราวใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับประเด็นนั้นเลย แต่พอเขาไม่ยอม สโมสรก็เสียโอกาสตรงนั้นไป เหตุการณ์นี้แหละครับที่ทำให้เขาถูกปลดจากตำแหน่งกัปตันชั่วคราวด้วย ถึงสุดท้ายจะได้ตำแหน่งคืนนะ แต่รอยร้าวครั้งนี้มันใหญ่เกินไปแล้วล่ะครับ เหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายเลย
ฟังดูสโมสรมีเหตุผลเยอะมากเลยนะคะ แล้วในมุมของตัวนักเตะเองล่ะคะ เขายอมย้ายง่าย ๆ เลยเหรอ อะไรเป็นแรงจูงใจของเขา
เป้าหมายใหญ่ของเขาชัดเจนมากครับ นั่นคือฟุตบอลโลก 2026
อ๋อ เพื่อทีมชาติเยอรมนี
ครับ นี่อาจจะเป็นโอกาสครั้งสำคัญ และก็อาจจะครั้งสุดท้ายของเขา ที่จะได้เป็นมือหนึ่งของทีมชาติเยอรมนีจริง ๆ หลังจากที่ต้องอยู่ในเงาของมานูเอล นอยเออร์มาตลอดหลายปี ถ้าอยากจะได้ตำแหน่งนั้นมา เขาต้องได้ลงเล่นสม่ำเสมอ ซึ่งบาร์เซโลนาให้เขาไม่ได้แล้ว
ก็เลยต้องหาทางออกให้ตัวเองสินะคะ
แน่นอนครับ แล้วในฐานะนักกีฬาระดับท็อป ไม่มีใครอยากนั่งสำรองหรอก การย้ายทีมครั้งนี้มันเหมือนการประกาศให้โลกรู้ว่า ผมยังไม่หมดไฟนะ ผมยังเก่งอยู่ การไปคิโรนาเลยเป็นอะไรที่ลงตัวมาก ได้ลงเล่นไม่ต้องย้ายเมืองที่อยู่มา 12 ปี แถมยังได้โชว์ฟอร์มเผื่อมีทีมใหญ่ ๆ มาสนใจช่วงซัมเมอร์อีก ก็เรียกว่า win-win สำหรับเขาเลย
สรุปก็คือมันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมาก ๆ ของการที่สโมสรเองก็อยากปล่อยเพราะค่าเหนื่อยที่แบกไม่ไหว บวกกับฟอร์มที่ตกลงไป ส่วนตัวนักเตะเองก็ต้องการโอกาสลงเล่นเพื่อความฝันในทีมชาติของตัวเอง
ใช่ครับ เรื่องนี้มันเลยทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้นะครับ ว่าด้วยเรื่องความภักดีในฟุตบอลยุคใหม่ เมื่อความฝันของกัปตันที่อยู่กับทีมมานาน มันขัดกับความเป็นจริงด้านการเงินและผลงานของทีม ใครกันล่ะที่ควรจะต้องถอย แล้วการแยกทางที่ดูเหมือนว่าต่างฝ่ายต่างก็ได้ประโยชน์แบบนี้ มันคือทางออกที่ดีที่สุดแล้วจริง ๆ หรือในสถานการณ์ที่มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแบบนี้ครับ